มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ ช่วงย้อนวัยเกมเก่าวันนี้ เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปในเครื่อง PlayStation 1 กับเกมต่อสู้สุดคลาสสิก จากมังงะระดับตำนาน นี่คือ Hokuto no Ken บนเครื่อง PlayStation 1 ที่รวบรวมทุกหมัดระเบิดจักรวาล กับประโยคที่ว่า นายน่ะตายไปแล้ว และนี่คือหมัดเทพเจ้าดาวเหนือ ถ้าพร้อมจะย้อนเวลากันแล้ว ไปรับชมกันเลยครับ หมัดเทพเจ้าดาวเหนือนะครับ บ้านเรานะครับ รู้จักกันใน Fist of the North Star เป็นซีรีส์มังงะและอนิเมะสุดเดือดจากยุค 80 ที่โด่งดังจากฉากต่อสู้สุดมัน และหมัดอัดร่างระเบิดที่ไม่มีใครลืม เกมเวอร์ชั่น PS1 พัฒนาโดย Banpresto และออกวางจำหน่ายในปี 2000 เป็นแนว fighting เกมที่รวมจากตัวละครซีรีส์มาครบๆ ทั้งพระเอก เคนชิโร่ ราโอ โทคิ ไร และอีกมากมาย ระบบการเล่นนะครับ ตัวเกมนะครับมาในแนว Fighting 2D มุมมองด้านข้างนะครับ คล้าย Street Fighter หรือ King of Fighter แต่สิ่งที่โดดเด่นคือระบบหมัดท่าไม้ตาย ทุกตัวละครจะมีคอมโบเฉพาะ และท่าจบที่อิงจากอนิเมะแบบตรงเป๊ะๆ อย่างเคนชิโร่จะใช้หมัด หมัดดาวเหนือร้อยละลอกนะครับ หรือวลีที่ว่านายน่ะตายไปแล้วนะครับ จากซีรีส์นะครับ แล้วศัตรูก็ตัวบวมออกนะครับ แล้วก็ตุ้มจนระเบิดนะครับ ในโหมดการเล่นนะครับ โหมดการเล่นมีให้เลือกทั้ง Story Mode นะครับ โหมด Versus ซัดกันเองนะครับ โหมด Survival นะครับ โหมดเนื้อเรื่องนะครับ เรานะครับจะได้เล่นเป็นเคนชิโร่ไล่จัดการศัตรูตั้งแต่ชิน กาจิ จนไปถึงราอูนะครับ ราโอนะครับ พร้อมกับบทพูดในเกมแบบญี่ปุ่นเต็มๆ แต่ไม่มีซับภาษาอังกฤษนะครับ ต้องอินจริงๆนะครับ ถึงจะฟิน กราฟิกนะครับในยุค PlayStation 1 ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวละครใหญ่ ฉากหลังมีรายละเอียด เอฟเฟกต์หมัดดูสะใจ เสียงพากย์ญี่ปุ่นคือหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้แฟนๆ ฮากันไม่หยุดนะครับ ตอนที่ศัตรูระเบิดตู้มนะครับ แล้วมีเสียงว้าแบบ over acting นะครับ จุดเด่นของเกมนี้นะครับก็คือ fan service นะครับสำหรับแฟนการ์ตูนนะครับท่าหมัดไม้ตายนะครับ จัดเต็มนะครับ ตัวละครมีให้เลือกหลากหลายนะครับ จุดด้อยก็คือไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ เข้าใจอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องมาก่อนนะครับ อย่างผมนะครับ ระบบการควบคุมอาจจะดูแข็งๆไปหน่อยนะครับ AI ค่อนข้างง่ายในบางจุดนะครับ เอาละครับในปี 2025 นี้นะครับ การหามาเล่นอาจจะยากหน่อย เพราะไม่มี remaster นะครับ แต่เป็นสายสะสมหรือชอบเล่นนะครับ ก็ไปหามาเล่นได้นะครับ บอกเลยว่ามันนะครับ เกมนี้อาจจะไม่ใช่ fighting ที่ดีที่สุดของ PlayStation 1 แต่ความสนุกก็มีกลิ่นอายมังงะจากต้นฉบับแท้ๆนะครับ สรุปแล้วกันนะครับสำหรับภาคนี้นะครับเคนชิโร่นะครับหมัดเทพเจ้าดาวเหนือใน PlayStation 1 นะครับคือตัวแทนความมันแบบเรโทรที่หายาก และแฟนเกมต้องเข้าใจกับตัวเกมด้วยนะครับ แต่สำหรับแฟนๆเคนชิโร่นะครับ ก็ไม่ควรพลาดในภาคนี้นะครับ หากคุณเป็นหนึ่งที่พูดว่านายน่ะตายไปแล้ว ก็ได้อินแบบเกมนี้แน่นอนนะครับ เอาละครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
北斗、触れつけ。